โอ้โอตาแรกเพื่อนจะลง bootcamp เลยเหรอ ผมยังไม่ได้ warm เลยนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็มาฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยเด้อ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม พับจี จากที่ไหน ผมมีร้านเติม ยู ซี เกม พับจี มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน ห้า นาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ พับจี โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer ถ้ามันมานะ
Marked a location.
เอาใครวะนะเพื่อนเราดีกว่า เรียบร้อย แตก เฮ้ยอะไรอ่ะน็อกกันหมดเลย อะไรอ่ะ คนติ๊ก bootcamp คุณล่วงคนแรกเลย What the fuck เฮ้ยใจเย็นดิเพื่อน โอ้โห ไม่มีแต่คนใจร้ายกับผมจังวะ เฮ้ย โอ้โห snapshot อย่างว่าวเลย snapshot ว่าวจัดเลยทุกคน หมดตี้หนึ่ง อย่าให้เครื่องร้อนอย่าให้เครื่องร้อน ฮ่าเป็นไงประติมากรรมของผมทุกคนประติมากรรมโจ๊กเกอร์ เมื่อคืนไอ้สันมันชมผมด้วยทุกคนนานๆมันจะชมผมทีนึงมันบอกว่า พัฒนาขึ้นเยอะเลยนี่ เมื่อวานมันชมผมด้วยครับโอ้โห รู้จักกันมาสองปีกว่า เพิ่งเพิ่งเคยชมผมครั้งแรก มีคนยิง flare กันข้างบนน่ะ นั่นไง ผมจะตายไหมเนี่ย ทำไมความรู้สึกส่วนตัวผมผมว่าผมยิง holo คมกว่า red dot วะแต่ผมชอบ red dot มากกว่าหรือผมคิดไปเองวะ จะโผล่มาแล้วมึงโผล่มามึงโดนกูแน่ โอ้โหบอท บอท กูอยู่อย่างเงียบๆบอทก็มาหากู อ้าวคนนี่หว่า กูอยู่ของกูเงียบๆบอทก็มายิงกูให้รู้ว่ากูอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเจอกันนะ ทุกคนเห็นเหมือนผมปะ
สวัสดี
อ่าฮะมีคนยิงให้แล้วแล้วตัวนี้มันก็เสร็จกู ฮ่าฮ่า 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 เป็นไงล่ะโธ่ถ้าเกิดเล่นแบบเล่นแบบระวังระวังนะ ยิงหลังแม่งเลย เฮ้ยเหี้ย ใช่ปะเนี่ย ขี่บวม เมื่อกี้ผมยิงผมยิงหอยบวมตายครับ ผมถอดสายชาร์จก่อนผมต้องเอาจริงป่ะตอนนี้ โอ้ย กูถอดสายชาร์จอยู่ โอ้โหไอ้ข้าวโพดโอ้โหอะไรครับเนี่ยพี่วางโทรศัพท์ไว้ที่ที่ที่โต๊ะเมื่อกี้ ที่กูต้องแบบมาตายแบบนี้เหรอไอ้ข้าวโพด กูอยากจะร้องไห้คือนึกภาพออกป่ะว่าโทรศัพท์อ่ะมันเสียบกับสายที่ต่อคอมใช่ไหมสายการ capture แล้วคือผมอ่ะเสียบสายชาร์จไว้กับการ capture ด้วยคือสายชาร์จมันสั้นเข้าใจไหมสายชาร์จมันสั้นใช่ป่ะผมก็จะยกโทรศัพท์ได้ลำบากเพราะผมต้องใช้ gyro ตลอดเพราะผมไม่ได้ใช้นิ้วคุมปืนผมเลยดึงสายชาร์จออกจะดึงสายชาร์จออกเพื่อให้โทรศัพท์อ่ะให้สายมันยาวขึ้นกำลังจะถอดเลยแม่งแก๊ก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 ตุ้มสายชาร์จระเบิดใช่ครับ โอ้โหไอ้ข้าวโพดแม่งเอ้ยอย่าให้กูเจอหน้ามึงแล้วกูจะจับทำข้าวโพดอบเนยไอ้เวนเอา แล้วผมต้องไปกดติดตามเพื่อนเหรอเนี่ยโอ้โหเวรกรรมแท้ๆจะลง bootcamp เพื่อนมาขัดจังหวะการเป็นนักรบของผมได้ยังไงเนี่ย มีคนมาไม่รู้ โอเคล่มบาร์กสวยจ้า โอเคสวยจ้า วัดไหมละมึง วัดไหมละมึง วัดไหมละมึงเป็นไง ใครยิงกูวะ เสนอหน้ามาเดี๋ยวนี้เลยนะ เสนอหน้ามาเดี๋ยวนี้เลยนะ แอบเก่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงเดี๋ยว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 กูไปเดี๋ยวก่อน แอบเก่งนะใช่ไหมมึงต้องตายอย่างทรมาน ต้องตาย ด้วยหมัดยงชุน มึงโดนกูแน่มึงแอบเก่งนะใช่ไหม กูแค้นมึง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 โดนมึงโดนมึงโดนแน่ไอ้งู ไอ้งูกูแค้น กูแค้นไอ้ข้าวโพดกูต้องมาลงที่มึงเนี่ยแหละมา หายไปไหนแล้ว อันนู้นไง อิ่มเลยกูอิ่มหนำสำราญใจ
เบอร์หนึ่งใช่พี่เบิ้มหรือเปล่าครับ
อะไรนะฮะ
ใช่พี่เบิ้มไหมครับนี่
โหดขนาดนี้ใช่อยู่แล้วครับผม
โอ้ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยใช่จริงด้วยเหรอ
เออใช่เลยแก เฮ้
อืม
ย ดีนะที่ทักตอนนี้
ขอบคุณนะคะ
ดีนะที่ทักตอนนี้
ทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดทักตอน เริ่มเกมแล้วผมตายแล้ว
เอาเหรอ
ใช่
ขนาดนี้ทำไมต้องตายต้นเกมด้วยพูดจริง ดีใจอ่ะ
แม็กเทพเหลืออันหนึ่งนะใครเอามั่ง
ไปสามเอาไหมคะ
มาครับมาครับ ทำไมนายไม่ให้ผู้หญิงก่อนวะนายเป็นผู้ชายจริงปะเนี่ยนายต้อง lady first สิ
ผู้หญิงต้องเสียสละครับทุกวันนี้
ใช่ครับเออพูดอีกก็ถูกอีกงั้นเอาไป
เจ็ด อ้าว
อยากได้เปล่าเบอร์สี่อยากได้แม็กเปล่านี่นี่เราเราผมยงให้อ่ะ
แล้ว
ไม่ไม่เอาค่ะ
เอาได้เอาเถอะผมให้ ของสมนา
ไม่เอา
ของสมนาคุณ ไม่เอาผมโกรธอ่ะ
เอา
ของสมนาคุณ ได้เท่าเทียมกัน
พี่
ผมผมไม่ต้องมีก็ได้
พี่เบิ้มขอไก่ขอไก่ได้ไหมคะพี่เบิ้มเกมนี้
แนะนำให้ไป เค เอฟ ซี ครับ
อืมไม่ใช่ไก่แบบนั้น
เอาเหรอ ตอนแรกผมจะลงบูทแคมป์อยู่แล้วดีนะ
หนูไม่ทันได้ดู
ดีนะเบอร์สามดึงคอไว้ไม่งั้นเรียบร้อยแห้ง เฮ้ยเรามี flare gun ด้วยนะเราลืมบอก แต่ถ้าเกิดเราจะเอาไก่เราอย่ายิงเลยเราต้องเล่นแบบติ่มๆ
อ๋อเอางั้นเหรอคะ
พี่ไม่ได้ stream นะครับ
stream อยู่ครับ stream ใน Facebook ครับผม
ครับ
เฮ้ยบ้านนี้มีคนมาแล้วนะ ประตูเปิดเนี่ย
บัตรหรือเปล่า
เฮ้ย flare gun สองลูก อุ้ย
หืม
อุ้ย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 เลี้ยวซ้ายมาเลยครับเลี้ยวซ้ายมาเลยขวาไม่ได้ขวาอันตราย เข่าบูทอ่ะมันยิงบนเข่าบูทแคมป์
ยิงพี่เบิ้มเลย
ขอบคุณดาวสิบดวงนะครับแป๊บหนึ่งนะ ใครมันยิงกูวะ
อ๋อ
Marked a location.
สองตัวนะครับเจอ
แลนแลนเราต้องแลน
เหมือนมันจะล็อกผม
อยู่ไหนวะเนี่ยไม่เห็นหน้ามันเลย
อยู่ยอดเขาเลย
โอ้โหซ้ายก็ยิงขวาก็ยิงเอาคอมึงเอากูไปเล่นที่บ้านเลยปะ
ชิป ชิปแล้ว โอ๊ะ
เฮ้ย
Watch out!
ชิป
มารอบทิศเลย
อะไรเนี่ ยเยอะแยะไปหมดเลยโอ๊ย เป็นบ้า
ชีวิตนักเดินทางของเราต้องมาจบอย่างนี้เหรอ ก่อนจะตายกูยิงทิ้ง
คือ
กูไม่ได้พวกมึงก็อย่าหวังว่าจะได้ flare gun ของกู ยิงแม่งให้หมดอย่าอย่า ขอโทษนะครับผมช่วยไม่ได้จริงๆมันเยอะมาก
ไม่เป็นไรค่ะ
Marked a location.
ใครลวกลงลูนไว้เบอร์สามใช่ป่ะ โอ้โห ลูนเลย ไอ้ข้าวโพดขอสักนัดแล้วกัน เนาะ
อืม
แอะโดนโซนตายเฮ้ไม่ได้ฆ่ากูหรอก
เอ้ย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายจุกรูจุกรู